ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยัน ค่ะลักกี้ผ้ารวยเด้อค่ะ
อ่ะเอาอันนี้ก็ได้เนาะ โอ้ยป่วยลูกหลานมาสาจังหน่อย แต่มันติดธุระจะมันยากง่ายยากคัก
แม่ไล่กับปูฤาษี
คนของรักนี่มันยากเลยเนาะ
ปูชีปะขาวเพิ่นมาทำพิธีขออยู่วัดดงนาเพลินเด้อค่ะ
สาธุ เอาจะเริ่มทำ แฟนเอฟซีทั้งหลายญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาที่สูงส่ง หรือ บุญญาบารมี กันบุญบ่หลายกันบ่มีกรรมมีเวร ต่อกันคงสิบ่ได้มาพ้อกันดอกแต่เฮา ตรงนี้ก็ ปู ที่ขอทำพิธีจักหน่อยเอาจัด มันทานหมด ทานอ่อน เออต่อจากนี้ไป ผู้กา มันก็บ่ดังขึ้นมิด จังหวะมัน ฮัลโหลโอ้ยปล่อย ปล่อยเอ้ย ว่า ไม่พยานหรอก ทราบเด้อคุณศีลคุณท่าน คุณท่านทั้งหลาย ผู้ขายนามพวกนี้ฤาษีอินดำ ขอกราบคารวะน้อมพระผู้เจ้าทีเจ้ากลุ่มพาลีเด้อพ่อบ้านสถานเมือง เจ้าหวยเจ้าหนองเจ้าข้องเจ้าหลุมเจ้าป่าเจ้าดงเจ้าพงเจ้าไผ่เจ้าผู้สถานที่กับพระคู่ด้วย ขอให้ คิดสิ่งใดให้บรรลุสิ่งที่คิดไปเด้อขอให้บรรลุเป้าหมายทุกประการ ผู้ข้า ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสำนักทุกบรมครูทุกอาจารย์เด้อ หลายๆสำนักทั้งหลายจงทรง กระแสจิตทรงบารมี ทรงบุญ ทั้งหลายมาโฮมกันอยู่วัดป่าดงนาเพลินเด้อครูบาอาจารย์ทุกๆสำนักทุกๆชมรม ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานมาสั่งซอยผู้ขาได้ถอนก็ได้แล้วได้เสร็จได้สิ้นไปได้ เพื่อได้เสริมสร้างบารมีต่อยอดพุทธศาสนาให้ลูกหลานได้กราบไหว้ ชั่วลูกชั่วหลานตามนั่นเขานั่นได้พอเด้อ ผู้ขาในนามพวกมณีฤาษีอินดำ ยังหน่อย ยังบ่ทันได้แก่กล้า ยังบ่ทันมีวิชาคือครู คือครูบาอาจารย์ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานตะโกงเด้อพอได้ประดับบ้านประดับเมืองไว้ขอให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แย่ง ผู้ขาจึงได้ขอทำพิธีเด้อเป็นสืบแม่นยันเพียงครูบาอาจารย์ทุกท่าน คอยสนับสนุนส่งเสริมด้วยสาธุเจริญธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ขอเอ้ยมันลูกมันหลานเด้อวันนี้ผู้ข้ามาทำตามสัญญา วันนี้เป็นวันที่เจ็ด ขอให้รอดขอให้พ้นขอให้ชนะเหนือมันทั้งหลายเลยพอเด้อ พวกเขาสามตัวไทยเขาสองตัวแต่ว่างวันนี้ผู้ข้า ในนามลูกพงมุนีฤาษีอินดำ ขอให้เขาสามตัวเด้อพอเด้อพอได้สั่งพอได้แปลง น้ำลูกน้ำหลานเด้อทุกกระได เพื่อให้แฟนเอฟซีทั่วประเทศไทยเป็นมีโชคเป็นมีชัย เป็นได้ เฮงๆปังๆหลายๆเด้อ สิบนิ้วปนมน้อม ย่อกรจุลี พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดช อีกเท้าไทยเทเวทั่วทิศา สาธุสาเก อยู่ในช่องชกามาพระจรสวรรค์อันจังหวัดวง จะรูปีเทพยดาดำรงอยู่ จิริคระตะเตอยู่ในห่วงมหอนพทิงคอนเขต และคุณเขาจันทริเคเทพเจ้าอยู่กันเนืองแน่น เนืองแน่นอยู่ในอากาศวิมานมาศรัตนมนเทียนทอง ที่เพระเทเทพเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวง จะข้ามีเทพยดาเจ้าทั้งปวงอยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตรุวนกหะนีเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้พฤกษาสารเคหะวัตถุมิเขติเทพเจ้าที่อยู่อาศัยในพื้นภูมิภาคจะยันตะเทวาเทพเจ้าทั้งหลายเอ่ยวันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ อัญเชิญท่านให้เสด็จลงมา ลงมาสโมสรประชุมช่วย จระทะละวิสเมเทพเจ้า ที่อยู่ในห่วงหิวผาฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกันยักขกันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้น อีกทั้งยักษาคนทัน นาคราชผู้เป็นใหญ่ ติทันตาสันติเกยังเทพเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวรจะนัง อีกทั้งฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนทันทีศักดิ์สิทธิ์ร้นด้วยตบะเตชะสาธุดูก่อนเทพเจ้าทั้งปวงจงเกษมสารตาอันดับสุนันตุจงเยี่ยมโสดดับอัตรสอันล้ำเลิศขอเชิญเถิดทุกๆพระองค์ สาธุเด้อเทพเทวดาเทพารักษาอินพรหมยมยักษ์ปักษาคนท่านพระแม่ธรณี พระแม่คงคาเด้อฝูงเรานาคาทั้งหลายทั้งเก่าตระกูล ผู้ขาในนามพระมุนีฤาษีนำขออาราธนานิมนต์เด้อมาสร้างมาแปลงมาอนุโมทนา วัดป่าดงนาเพลินนี่ให้รอดให้ปลอดภัย ให้มีโชคมีชัยบ่ได้หลายก็ได้น้อยบ่ได้น้อยก็ได้หลายเด้อขอให้เข้าทุกๆงวดจนกว่าสิครบเก้างวด ขอให้ พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางส่งเสริมบรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลายขออาราธนาทรงบารมีเด้อทรงศีลทรงทานทรงกสิณมาให้ลูกให้หลานพอได้มีโชคมีชัยพอได้มีบารมีเด้อพ่อเด้อ พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุข้าพเจ้าขอเชิญพระพุทธเจ้ามาอยู่ในเก้าเหนือผมพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นดวงใจขอเชิญพระพรายเสด็จมาเป็นดวงปากขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจักทำ เครื่อง เสวยเด้อมีผลไม้หลากไม้ธูปเทียนชัยดอกไม้มาลา ผู้ขา ขอฝากเป็นลูกเป็นเต้าเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพระลีผู้ขา สิมาสร้างมาแปลงผู้ขาสิมาคุ้มชูพระพุทธศาสนา ขอให้พระภูมิเจ้าที่เจ้าทางคุ้มชูลูกคุ้มชูเต้าพอได้สร้างพอได้แปลงแล้วเรียบร้อยเด้อสาธุ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับช่องยูทูบเบอร์ทุกๆท่านทุกๆช่องเด้อขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองเรืองเรืองทุกๆช่อง ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนได้บุญได้บารมีได้วาสนา ได้โชคได้ลาภเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆช่องเด้อช่องใดที่ผู้ขาบ่ได้เอ่ยนามทุกช่อง ผู้ขาขอกราบขอบพระคุณหลายๆลูกหลานที่มา ถ่ายได้ออกคันบ่มีพวกท่าน ผู้กับบ่มีมือได้มายืนอยู่จุดนี้ ขอให้พวกท่านทั้งหลายทุกๆช่องเด้อจงเจริญรุ่งเรืองเรืองเรืองความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมีขอให้รวยๆเด้อทุกๆครอบครัวทุกๆช่องนั่นล่ะให้รวยๆยกช่องเด้อสาธุ
สาธุ สาธุ
อ่ามันนี้ให้ญาลำบวงสรวงเด้อ
หน้าจอพี่น้อง เห็นไหมครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง
เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับจับตาดูให้ดีพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาด งวดประจำวันที่หนึ่ง
เดี๋ยวพอจอเจ้าเอากล้องเจ้าไปก่อน
สี่เจ็ด
อืม อ่ะอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
หลายเดี๋ยวรอบ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษพี่น้องหลายๆครับสัญญาณบ่ดีดีครับอยู่นี่
ก็จะเป็นเลขขันน้ำมนต์ นะพี่น้อง
หลุดอยู่เรื่อยครับเน็ตก็ได้
เลขขันน้ำมนต์ต่อ ส่วนเลขตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี้คือเป็นเลข
หันมาหาทางเฮา
ครับแต่ว่าตัวเลขกับพี่น้องเอาไป
ขอพิธี
หยิบช่วยลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
ครับพี่น้อง ทำพิธีเปิด
ครับ
<laughs> พอสอนี่บ่ดื้อบ่มึนเลยเอา
เป็นเลขขันน้ำมนต์จะลอย
ครับ
หลังจากแม่อะไรรำถวายแม่ย่าสมรเสร็จ
บ่ดื้อบ่มึนเลยเนาะเพิ่นทำพิธีแล้ว
เป็นจะ ทางทางไปสู่ปู่ฤาษีอินดำเนาะเป็นขันน้ำมนต์ต่อ
เพิ่นทำพิธีแล้ว เพิ่นทำพิธีแล้ว
ช่วงสุดท้าย
เอา เอาเห็นไป
ครับ
อืม อืม อันนี้จะเป็นเลขปูไพเพิ่นมาเทียมแม่ไร่เด้อค่ะ ปูไพเพิ่นมาเทียมแม่ไร่ อืม เลขชุดนี้จะเป็นเลขปูไพตอนเพิ่นเอ่อปูชีปะขาวเนาะ
ครับ
ปูชีปะขาวตอนเพิ่นทำพิธีบวงสรวงเนาะ เลขชุดนี้เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
เลขบวงสรวงสี่เจ็ดครับ
เอ่อเลขบวงสรวงตอนตอนปูเพิ่นทำพิธีเนาะอ่า เห็นบ่ต้องต้องมันต้องมีหน่วยกล้าตายน้ำกล
น้ำตัวเลขพี่น้องน้ำตัวเลขก็ได้พี่น้อง
นะ
มันต้องมีหน่วยกล้าตายน้ำกล
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ปูไผ่เพิ่นมาเทียมแม่ไร่เด้อค่ะเพิ่นเน้นให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างเรามาล่อชมบาแม่ไร่เพิ่นล่ำจบย่าสมอน ย่า ย่าสมอนจะมาเทียมบอเพิ่นจะให้ตัวใดเด้อค่ะเลขย่าสมอนงวดเมื่อกี้นี่เข้าบนเข้าล่างเด้อค่ะพี่น้อง เอามาคอยเขียนเลขนั่นก่อน เลขอันปูน นะ ปูมาแล้วเด้อค่ะย่ามาแล้วเด้อค่ะ
โอ้ยเป็นยังไงลูกหลานโศกมันกับทุกคนทุกคนอยู่เนาะ
กับพ่อได้อยู่ค่ะย่า
เป็นบางคนครับ
ยาสมอนเด้อยาสมอน
ย่าสมอนบ่ค่ะ
อุตส่าห์ลงทุนใส่เก่งห้าถันไปกองสลากไปนะมันบ่ได้เกยมันรู้ไป ใส่จำบักกูแล้ว หลานสาวมาซื้อมาฝาก สีชมพูสวยงาม โอ้ยย่าใส่ไปกองสลาก
ยาคือสิใจงามเนาะยา
งามมันทั้งอีนางเปียงก็บ่ได้นี่ยา ให้คักก็ดอกคือบ่เอา ซื้อสุดมาให้ยายาให้รางวัลแล้วก็บ่เอา บ่ได้สิรวยจักเทื่อ
อีนางมันปึกหลาย
เขียนให้อยู่ได้สองหกสองเข่าอยู่
อีนางปึกคือในบุบยา
อีนางมันเอาแต่เหลวอื่น
ว่าเลขยามันสิบ่ออกว่าสันติ เลยไปซื้อของผู้อื่น อุตส่าห์ซื้อสุดค่าสัน
แม่แม่นวล
ลงทุนให้หาป่านนี้ยังบ่เอา
ขอรหัส
มันก็บ่รวยจักเทื่อแล้วลูกหลาน
ที่เพิ่นอ่านไปหาแม่ยายจังได๋
ไปหา
อ่านไปแล้วจังได๋
สีดำ
บ้านนี้
เอาบัดนี้
สิบ่ให้อันเลย ให้เจ้ามือ
เอาสีแดงไปหา
ซื้อได้ตามสบาย
ตามสบายเนาะยาเนาะ
แม่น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 
นั่งติ่งก็ได้
วันนี้เอาเอาไม้ยาเอาไม้
เอาคักคักๆด้วยยาลูกสิขอน้ำยาคักคักๆงวดนี่
ให้คักบันไดก็บ่เอาเว้ยนิมนต์พระคุณเจ้าไปทางไหนเนาะ
โอ้นิมนต์พระคุณเจ้ามานำเด้อปู่ไป
มาทาใหญ่แท้ เห็นลูกหลานเอาต้นเงินมาทาใหญ่คักแท้เนาะ เริ่มยาสมอนแล้วบ่
ยาสมอนนะครับ
เด้อค่ะเลขตอนทำพิธีเด้อค่ะ
สองหกสองเก้า
ได้ละปูเด็
นิมนต์นิมนต์นิมนต์ มาคุยสนทนากัน
ไปแล้ว
เมื่อนี้ ดีอกดีใจเนาะพระคุณเจ้าเนาะ ที่ได้ตู้สวดอภิธรรมแม่นบ่
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่
เอาปูปูนั่งมาที่เอาหลังมาที่มันจังบ่บังกล้อง
เด้อพระคุณเจ้าเด้อ
เออนั่นล่ะมันจังบ่บังเขาเจ้า
ยาสมอนลงทุนคักบ้านนี้
อืม
เพื่อลูกเพื่อหลานที่ได้มาสร้างวัดสร้างว่า
เออเอาได้บ่
สุด
ได้บ่
สวยงาม หลานหน่อยมาสื่อมาฝาก
ว่า
ว่าสิสื่อ สุดงามๆมาฝากยาย
กล้านั่งอยู่บ่นุ่งแล้วถามนะ
ปาติโท
โอ้
ถ้ายาใส่ผ่านนี่มันสิบ่คักมันยังสิ
ยาใส่บ่วังหันน่ะ
ลูกหลานบ่เอาและเลขสิเบิ่งยาใส่
แม่นอน แม่นอนเอาปอกปากกาออกเลย
โอ้เอาปอกออก
อืม
แม่นางล่ะมาเฝ้าให้เขียนไว้แท้ เราพระคุณเจ้า
ใจห้อนแม่
มันหยัง
ที่เฝ้าที่ไทยเลยทรงแท้คือเตรียมประกาศก็สมมุติมาให้แท้
โอ้ อีนางน้อยยาบ่ได้เตรียมให้เออ
โอ้ย
ย่านยาใจห้อน
ให้บันไดเขาบ่เอา
ให้
ซื้อตัวอื่นพุ่น
ซื้อทั้งอื่น
ซื้อสุดมาให้ยาอย่างดี
เออ
แต่เจ้าของบ่มีโศก
อืม
งวดนี้สิโชคบ่ย่างวดนี้ลูกหลานสิโชคบ่
ผู้ใดมาก็เห็น โศกโศกโศก
โศกโศกโศก
ให้บัดนี้จะไปซื้อตัวอื่นเถอะ
อืม
จ้าเสียวน้ำยาล่ะบัดนี้
ย่าสิให้คักๆสิยอมลงทุนอีก
จ้า
ให้ลูกให้หลานได้สั่ง
จ้า
อีใส่อีกลองเบิ่ง
โอ้
ว่าสิเป็นยังไง
เออ ใช้สุดเก่าเหรอย่า
ปู๋ชีปะขาวว่าอยู่เด้ยะ อาแพ้ยาสม
ที่ใส่อีกรอบ
โอ้ยภาษาผู้ชายเนาะ
ใส่อีกรอบนะ
มันสิมาสู่ผู้หญิงได้จังได
อืม
ครับ
ลองเบิ่งซะแล้ว
ผู้อินตาก็ร้องเบิ่งซะแล้วว่าซั่น
เอาเนี่ยมา
แพ้เด้ล่ะว่าซั่น
เห็นยาใส่สุดขาสั่นๆขาอ่อนๆมันก็ใจอ่อนซะตัว
แม่น
มันสิไปสู่ผู้หญิงได้จังไดแล้ว
เพิ่นเว้าหมู่บ้านนี่เพิ่นว่าโอ้ยแพ้ยาสมอนว่าซั่น
ลูกหลานมามื้อนี้นี่ แพ้ผู้หญิงเบิด
อืม
อืม
ซุมผู้ชายแพ้ผู้หญิงเบิด ลองเบิ่งซะแล้ว
ก็เลยว่า
ภาษีเว้าแข็งใส่ผู้หญิงอะ
ก็เลยว่า ปูว่าซั่นดอก ทีมเดียวกันคือเก่าล่ะปูซั่นดอกว่าแม่นแม่นแม่นว่าซั่น
อืมก็ได้มานำกันนั่นละเก่าสองหลัง
อ่า
อืม
ก็ให้ปู๋ชีปะขาวนั่นละ
จ้า
มานำกันนั่นละ
อืม
อืม
ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ทีมสร้างทีมแปลง
จ้า
อยากให้พระคุณเจ้าได้สร้างวัดว่าอาราม
อืม
มือนี้คงสิได้อยู่ดอกนอตู้สวดอภิธรรมน
ได้อยู่
อย่ารับปากแล้วที่ว่าสิซอยพระคุณเจ้า
แม่นสาธุสาธุอนุโมทนาบุญน้ำยาเด้อ
ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เออ
ย่าสมร
ยาสมอน
ลูกหลานเอิ้นให้มันถึกแน่
อืม
<laughs>
จะปูปูจังไดย่าสมรสมรอยู่บ้านไหนก็ได้
อืม
ร้านขอโทษยาเอ้ยเจ๊กะลืมข้าว
หลานมาใหม่ หลานมาใหม่กับมี่
เด็กว่าไม้ไฟมันแรงเนาะ
ครับ เออ
เลยบ่เข้าใจ
ใส่สูทให้เบิ่งเลย
ไปเอาสุดมาให้ย่ามาดู
โอ้โอ้ยสุดอยู่ไกลๆหุ่นบ้านนี่
อยู่ไสละบาด
อยู่ต้นตะเคียนพู้นแหล้ว
อยู่ต้นตะเคียนอยู่บ้านย่า
อืม <laughs>
ย่าอยากเห็น
สิให้ลูกให้หลานเบิ่งน่ะ
ยาจะ อืม
ผู้ใดล่ะสิไปเอา
ย่าลงทุนซ้ำใดเพื่อลูกเพื่อหลาน
ยา
บอกเพิ่นไปเอามาให้
ยาลงทุนทำไหนแล้ววะ
อยากให้ลูกให้หลานเบิ่งซื่อๆดอก
เอออยากให้เห็นซื่อๆ
เออ
แต่ว่าบ่อยากให้ หลานสาวมันใส่ดอก
อืม
มันใส่เขาแล้วโอ้มันบ่เป็นตะเบิ่งคือย่าเด้
โอ้โห
จักหยังสิเป็ดออกแล้ว
บูดา
เพิ่นว่าอยู่
ดีมันให้มันเป็นลาง
เพิ่นว่าอยู่
เออ
เพิ่นว่าอยู่บ่ใส่ดอก
ถ้าย่าใส่แล้วลูกหลานสิตื่นสิทั่ว
อืม
อืม
เดี๋ยวสิย่าน
อืม
เดี๋ยวสิยาน
จักมันหยังแล้วเนาะพระคุณเจ้าเนาะ ถึงมาก็สิหอน
มากันสิวันเลย
ทุกบางคนยังย่านผีหลอกอยู่
อืม
เป็นยังไงพระคุณเจ้า เข้ามาจะงวดแล้ว
ของงานนี่เขามาหกงวดแล้ว
หกงวดแล้วแม่นบ่
หกงวดของ
งวดนี้ก็งวดที่เจ็ด
โอ้โมเมนต์โมเมนต์ของงานนี่ เขามาเขามามันมันหางวดบอกคือ มันหลังปูงวดหนึ่งดิ หกงวด
งวดวันหนึ่งนี่ก็ยังว่าผู้มันสิดังเก่านัด
อืม ฮะ ผู้มันสิดังเก้านัด
เก้าห้านั่นล่ะบอกนะ
โอ้
ถ้ากันปึก
ฝึกอยู่ปูคือว่าล่ะครับเอ
ปูวันนี้นะ ปูวันนี้ดังเก่านัด
อย่าเออ
ถูกมันสิดังเก่านัด
เก่า
เออ
โอ้ผู้เก่า
ให้มันได้ก็บ่เอา
ผู้มันไปหาปูแล้วเพิ่นว่าสิให้ไปเรื่อยๆบ่กำหนดดอกให้สร้างวัดให้มันได้
ลูกหลานมามื้อนี้
พยายาม
ก็หวังว่า ย่าสิเขียนเลขให้นี่ละ
เออ
ให้ได้ถือเลขได้มีเงินมีทองได้มาสร้างมาแปลงซอยพระคุณเจ้า
อืม คอยหามาหามามัน
ถ้าบ่ถือเลขสิเอาหยังมาสร้าง
คอยหามาหามาก็ได้ทีละอย่างดอก
ลูกหลานเขาก็บ่มีได้เงิน
<laughs>
มีแต่ถือเลขอย่างเดียวก็สิได้มาสร้างมาแปลง
เออ แมน
ผู้บางคนมานี่เงินติดถุงบาทเดียวก็บ่มี
ไม่เว้าถือเนาะ เออ
บ้านนั้นอยากได้เลขได้เลข
ศีลมันบ่มีถงนี่ยาศีลมันบ่มีถง
ยามสิซื้อว่าซั่น หาเงินสิซื้อก็บ่มีแล้วพระคุณเจ้า เพราะว่าคนติดหนี้เลขเขายังบ่ทันจ่ายก็มี
เนี่ย
แม่น
นั่งอยู่ทั้งขางยานี่ละ
ต้องแม่นนะเอายาคือเว้า
โอ้
คือเว้าแห้งแท้
นั่งอยู่ทั้งขาง
ยาก็บอก
ลูกตื่นยุบรถ
เมาถือใจผู้บางคนกินปูนห่อนทองออกมาเลยว่ะ
หลานน้อยย่านล่ะ
หลานตื่นยุบรถไหม
มา ย้อนมันบ่เอายาให้ปานใดมันก็บ่เอาเนาะพระคุณเจ้าเนาะ
งานนั้นบ่เอา งานนั้นบ่เอา
ยาเขียนให้สองหกสองเก้าปานใดยังบ่เอาลางลางลางอยู่
เออแม่นเนี่ย
แม่นครับ
คันซื้อลองเบิ่งสะดุนบ่ได้ลงทุนหลายซ้ำ
อืม อืม
ได้รถสี่ประตูขี่มาหายาแล้ว
อืม
มานี่ที่ใจเย็นๆก่อนแม่
ใจเย็น
สนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าก่อนแม่
อืม
โดนโดนเจอกันเท่านึงเนาะพระคุณเจ้าเนาะ
แม่น
ย่า
สนทนาธรรมกันสักก่อนแม่
อืม
บาดนี้อยากได้หยังอีกบาดนี้
เอาให้ให้ได้ให้ได้ตู้มาก่อนจังสิเว้า อยากได้หยังจังสิเว้าให้ได้ตู้มาก่อน ให้ได้ตู้ตาลปัตรแล้วก็นั่นมาก่อนจังสิเว้าเอาไหม อืม
ตัวไปถ้ำครับ
เออละ
สารพัดนะครับเนาะ
เออให้ได้ตู้อธิธรรมตาลปัตรหนังสือมาก่อนจังสิเว้า เออ
ไปได้ตู้มาสักก่อนเนาะสันเนาะ
ว่าให้ยาปล่อยรถเลย
ที่สางยังต่อไปค่อยบอกยาเด้อ
แมน เออ แมน
ยาสิจัดให้
เออ
สิดึงลูกหลาน พุ่นละทางไกลๆพุ่นละ
เออ
ให้เขามาสร้างซอย
ครับดึง
มันคอยมีอัดมีเบียหลาย
เออดึงเข้ามาได้หลายเลยยา
แถวใกล้ๆนี่มันบ่มีแต่ปานนั้นก็ยังจกตากันกินอยู่
เออ ห่วย
ดึงทางไกลๆพุ่นมา
อืม
ต่างประเทศ
ครับ
เออ
ติยา
แม่น
อืม
อืม
มันคอยมีอัดมีเบียหลาย
อืม
ให้ในมาสร้างซอยพระคุณเจ้าให้มันแล้ว
อืม
ให้มันเจริญรุ่งเรืองทั้งเรื่อง
ประเทศอื่น
ให้มันคักกว่าวัดกุฎแห่พุ่น
<laughs> สาธุสาธุ
ต่อไปนี่ก็จะเป็นทางถนนลาดยางหมด
อืม
จักน้อยรถบัสก็สิมาจอดนี่ตัวสั่น
รถน่ะสิบ่มีหม่องจอด ยาสมอนสิสร้างบารมีให้ดังทะลุฟ้าเลย
มื้อนี้รถตู้มาแม่ยา ต่อไปสิเป็นรถบัส
โอ้มือนี่ยา
รถยังก็มาดีเบิดละ
มือนี่ยาขี่รถตู้มาได้มือนี่
อือปานนั้นบ่
มานั่นแล้ว
โอ้คือคักแต่ทันสมัยเนาะ
<laughs>
แต่ผัดมาเป็นหลางยานี่มันทันสมัยตัวอี
มื้อนี้ขี่รถตู้เด้อ
ท่านสมัยอะเนาะ
นางหน่อย อีนางหน่อยมันทันสมัยขนาดว่า
อย่างหน่อยท่านสมัย
เมื่อวานคือว่าไปเที่ยวบ้านหลานอยู่
ไปนะตัวไปยังก็สิบ่ไป
นั่นแหละ
ปูชีพเขาอันเชิญยาไป
แม่น
ได้
อืม
เห็นว่า
บ่ได้ลงคุยกับลูกกับหลานดอก
อืม
จ้า
อืม
มาคุยสนทนาธรรมอยู่พี่
ว่ายาก็มาอยู่นี่ล่ะว่าซั่น
อืม
เป็นไง
สุดกางเกงห้าสันผู้ใดไม่เห็นเราก็หัวขวน
โอ้ยแม่นี่แหละ
ยาจังได้คือกล้าใส่อยู่สั่น สั้นจำบักผิด
จำบัก
ปานนั่นล่ะย่า
เลยสีชมพูฮัดดิ่ง
หันใจอิ่มบ่ล่ะ
ผู้ใดก็แนมติ
บ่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 หันใจบ่อิ่ม
หันใจบ่อิ่ม
เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลานซื่อ
เพื่อลูกเพื่อหลาน
หลานมันมักสุดนี่มันก็เลยซื้อมาให้ยาสุดนี่ถืออกถือใจคักกี่ดอก
อ่านใจ
ลูกหลานอยากซื้อมาให้อีกก็บ่ว่าเด้อ
บ่ว่าเด้อ
ที่ลองใส่อีกลองเบิ่งขามันเข้าสามโตตรงๆผู้ใดล่ะคือจ่าอยู่ไกลแท้เข้ามาใกล้ๆยานี่นะ
เข้ามามึงดู
คือส่งของมวนเข้าหูยาแท้
เข้ามาใกล้ๆ
ซื้อมาก่อนนี่ว่าแม่น
ตัวกลับด้วย
เก้าห้าสามกับสี่เจ็ดนะครับ
เก้าห้าสามสี่เจ็ด
ห้าศูนย์นำนะครับ
ห้าศูนย์
พอใจคักบ่บาดนี้แม่
ใจค่ะ
คักคักคักยาย
ย่าจะได้มาเขียนตัวนี้
คนผู้งามธรรมดา
โอ้ยเพิ่นได้ยินอยู่ดิขนาดว่าค่อยๆเพิ่นยังได้ยินเนาะอืมคุณน่ะ
โอ้
ครับขอโทษหลายๆเด้อครับสัญญาณ
เปว่าจังได
ล้านเปอร์เซ็นต์
เก้าห้าสามสี่เจ็ดห้าศูนย์ครับเขียนไปครับ
ให้คักบาดนี้บ่พากันเอาจักสิว่าจังได
สามสี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับห้าศูนย์ในล่างหมอย่า
เลขล่างตัวนี้นี่เลขบน
โอ้ โอ้
คันว่าถึกนี่พากันไปดูดลงสามโลด
เอาย่า
ข้าวไปซื้อ เอ้าอีนางตัวรู้มันบ่มาตัวละเนาะ
อันคนนี้อุปสรรคตัวยาแม่เพิ่น
อาจารย์อาจารย์ว่างว่างลง
บ่แม่นอีนางตัวรู้ที่มันเอารางวัลใหญ่มาให้หมู่
เพิ่นมาท่านนั่นเพิ่นมาท่านได้ออกมาเพิ่นได้
ลอตเตอรี่จ้ะ
ว่าสิหยิบยศลอตเตอรี่ให้ลูกให้หลานอยู่
ครับภาพบ่ชัดเพราะว่า
อืม
รางวัลเพิ่นมาท่านมาแม่ย่าเพิ่นก็เลยบ่มา
ลอตเตอรี่นะครับ
ของยาสมอง
ยาบอกว่าล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ดีแล้วครับ
ตูรูนึงเป็นแม่นตูรูหมอลำ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับ
สี่เจ็ดศูนย์มันจะมาล่ะห่างเปอร์เซ็นต์ให้เจ้าได้มา
นี่คือซึมกันคืออักเทบาด
ช่วยมาคุณเจ้าเด้อ
ซึมกันอีหยังบวก
แม่น
เราถือข้อ
เราถือข้อปาดข้อเดียวกันคนหลายๆอยู่นี่ว่าถือข้อสองคน
คนมักสวย
ก็หยอกงาที่ดอกงาเพิ่นมาก็หยอกก็
คือการตัวพระคุณเจ้า
โอ้
คนเว้าข้อย่อถือของมันก็เว้าถือกันมันก็สนทนากันตัวลูกหลานพ่อใจบ่นี่
พ่อใจ
คือพากันเงียบแท้
พ่อใจจ้า
โอ้พากันสาธุเอาแน่
สาธุ
ยาสมอนเด้อนี่เด้อยาสมอน
ย่าสม
สมอน
ค่ะ
ให้มันดังทะลุฟ้า
เอา
ให้มันยิ่ง
เอาท่ายกมายกขึ้นด้วยท่ายก
ปุ๊ เก้าร้อย ห้าสิบสามนัด
เก้าร้อย
ทั้งฝ่าปัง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 
เก้าร้อยห้าสิบสามนัดเด้อยาวาเด้อ
ถ้ามันออกตัวนี้เด้อ
พี่น้องครับบน
เอาบรรทัดมาจุดให้ยา
นี่นี่
ได้ยินบ่ลูกหลาน
อ๋อ
ถ้ามันออกตัวนี้ เอาบรรทัดมาจุดให้ยา
ของยาสมอน
แจ็คนัดครับ
เด้อค่ะของยาสมอนเด้อค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบสาม
ยาสมอนเด้อ
ให้มันได้ยินหอดพระอินทร์พระพรหม
อืมของยาสมอนเด้อค่ะยาสมอนเด้อ
เลขยาสมอน
เด้อเลขยาส
ดังทะลุฟ้า
สมอนเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ลูกหลาน
เลขยาสมอนเด้อ
ที่ไหนมีเงินมีทองกันทุกคน
อาหารไปทางคุณน้ำบัดนี้ ยายหน่อยจะขอจบคลิปนี้ที่ตัวเลขของย่าสมอนเด้อค่ะ พี่น้องเด้ อย่าสมอน ย่าสมอนเด้อค่ะ ตามนี้เด้อค่ะ เลขสองตัวที่เป็นลาง ย่าสมอนว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากแชร์ไปให้พี่น้องเราดูคนละหนึ่งแชร์เด้อค่ะเด้อขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ